อ่าโอเคครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม สามทับสองทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบนะครับวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับประวัติศาสตร์ อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่อ่ะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับเรื่องประวัติศาสตร์ไทยในสมัยปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศ อ่ะเราจะมาดูเรื่องของหัวข้อย่อยของเราก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงแล้วก็เจริญรุ่งเรือง สำหรับตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงมาสเตอร์ชัดเจนไหมครับ ในห้องได้ยินเสียงไหมครับเห็น PowerPoint ไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
โอเคครับ onsite onsite ได้ยินไหมได้ยินไหมครับแล้วก็เห็น PowerPoint ไหมครับ โอเคครับมาเริ่มกันนะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในการปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศนะครับมีใครรู้ไหมว่าช่วงปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่มีใครรู้ไหม ลองตอบมาดูก่อนก็ได้ลองเปิดไมค์ตอบดู อ่า
รัชกาลที่ห้าครับ
อ่าโอเคครับอ่าทาโร่กับคนในห้องตอบพร้อมกันเนาะก็คือช่วงสมัยประมาณรัชกาลที่ห้าอ่าถูกต้องนะครับถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้
เอาจริงๆสมัยรัชกาลที่สี่มันก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแบบปฏิรูปเอาครูฝรั่งเข้ามาสอนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่เนี่ยกำลังจะพูดนะครับพอดี อ่ะโอเคครับขอบคุณนะครับทาโร่เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน หนังสือของเรานะครับหนังสือของเราหน้าที่สามสิบหกนะครับหน้าที่สามสิบหก อ่ะอย่างที่ทาโร่บอกเมื่อกี้เลยแล้วก็เพื่อนๆช่วยกันตอบในห้องเนาะที่แชทมาก็การปรับปรุงแล้วก็การปฏิรูปประเทศเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมาเลย มาจนถึงช่วง อ่าก่อน ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์ขอขีด อ่าทุกคนที่เปิดหนังสือขีดไว้ตามก่อนก็ได้นะอ่าขีดไว้ตามเลยนะครับในช่วงรัชกาลที่เจ็ดเนาะพูดง่ายๆก็คือตอนสมัยการปรับปรุงแล้วก็การปฏิรูปประเทศเราเนี่ยก็เป็นช่วงที่ไล่มาเลยตั้งแต่รัชกาลที่สี่เนาะเป็นคนวางพื้นฐานมาแล้วก็ไล่มาจะถึงรัชกาลที่ห้าที่หกแล้วก็ที่เจ็ดอ่ะต่อทอดๆกันลงมาเรื่อยๆจนมันสิ้นสุดในช่วงอ่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎรใช่ไหมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยถึงได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่อ่ะก็คือในช่วงตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงปัจจุบันของเรา อันนี้คือในช่วงกลางๆของสมัยรัตนโกสินทร์นะครับในช่วงแรกเราก็ได้เรียนไปแล้วเนาะเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรอ่ะปัจจัยการเจริญรุ่งเรืองอ่ะเศรษฐกิจ อ่าสังคมอะไรพวกนี้เราเรียนไปแล้วอ่าในคาบแรกของ อ่าช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นอันนี้ก็คือช่วงกลางๆนะครับก็คือเป็นการปฏิรูปแล้วก็พัฒนาประเทศรสี่ถึงรเจ็ดนะครับรสี่ถึงรเจ็ด อ่ะ การปฏิรูปในครั้งนั้นก็เป็นการปฏิรูปประเทศให้มีความทันสมัยนะครับให้ทันสมัยเหมือนกับอ่าชาติตะวันตกเหมือนกับชาติตะวันตกเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับเขาหรืออีกอย่างหนึ่งก็มองในมุมหนึ่งก็คือเป็นการจัดระเบียบอ่ะเป็นการจัดระเบียบการปกครองอ่ะจัดระเบียบสังคมอะไรต่างๆใหม่ทั้งหมดเลยให้เป็นรูปเป็นรอยมากยิ่งขึ้นจากตอนที่สมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นอ่ารูปแบบของธรรมเนียมเก่าๆเนาะแล้วก็มีการรื้อแล้วก็ อ่ะเอามาจัดเป็นระบบใหม่ในช่วงอ่าการปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศ ทีนี้ไอการปรับปรุงแล้วก็การปฏิรูปประเทศเนี่ยมันช่วยอะไรกับประเทศไทยเราก็คือที่เด่นๆที่เราเห็นเนาะก็คือการรักษาอธิปไตยของชาติอ่ะเป็นการรักษาอธิปไตยของชาติให้รอดพ้นจากอ่าภัยคุกคามของจักรวรรดินิยมในสมัยนั้นก็คือฝรั่งเศสกับอังกฤษใช่ไหมครับฝรั่งเศสกับอังกฤษเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะอ่าเป็นช่วงที่เพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาลาวอ่ะเวียดนามตรงเนี้ยสามประเทศนี้ก็ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสทั้งหมดเลย อ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็คือเมียนมาใช่ไหมครับเมียนมาก็เป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษไปแล้วมันเลยทำให้ไทยเนี่ย จะสามารถนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ปฏิรูปประเทศให้ดูเป็นสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้อ่าตัวของชาติตะวันตกเนี่ยเข้ามาคุกคามโดยการใช้ข้ออ้างต่างๆนานาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าระบบการปกครองที่ล้าหลังบ้านเมืองที่อ่า เหมือนจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนในอดีตเนาะที่ต่างชาติเขามองว่าอะไรประมาณนั้น ก็ต้องรีบมาปรับปรุงแต่ครั้งยิ่งใหญ่ให้ดูมีความเจริญเท่ากับตะวันตกเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยมา ยุ่งเกี่ยวกับเรา อ่ะถามว่าในช่วงนั้นประเทศไทยเสียดินแดนไหมอ่ะมีอะไรที่เขาเข้ามาคุกคามไหมก็มีเนาะประเทศไทยก็มีการเสียดินแดนยุบอ่ะยิบย่อยเต็มไปหมดแต่ว่าการรักษาอธิปไตยเนี่ยก็สามารถรักษาได้จนมาถึงมาถึงในปัจจุบันของเรา โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในการปรับปรุงและปรับปรุงประเทศอะในการปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศในช่วงนั้นอ่ะมีปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งเสริมให้สามารถปรับปรุงและปฏิรูปไปได้อย่างโดยรวมเนาะ ปัจจัยแรกนะครับปัจจัยแรก การมีผู้นำที่ดีอ่ะปัจจัยแรกคือการมีผู้นำที่ดีหนังสือเรานะครับหน้าที่สามสิบหกนะครับหน้าที่สามสิบหก อ่ะผู้นำในช่วงนั้นก็เป็นอ่าพระมหากษัตริย์เนาะในสมัยรัชกาลที่สี่ถึงหก อ่าขออภัยในรัชกาลที่สี่ถึงเจ็ด มาสเตอร์คิดอะไรได้ออกมาก็พูดออกมาเลยขออภัยครับอ่ะรัชกาลที่สี่ถึงเจ็ด เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการอ่าผู้นำในแต่ละคนเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมีลักษณะเด่นๆยังไงกันบ้างที่ทำให้สามารถอ่าเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปฏิรูปได้ อันแรกเลยคือรัชกาลที่สี่เนาะคนที่วางรากฐานทั้งหมดก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า อ่ารัชกาลที่สี่ก็เป็นคนที่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษเนาะครับมีการ อ่าพูดภาษาอังกฤษกับต่างชาติได้มีการติดต่อกับต่างประเทศได้แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับอ่าเรื่องของดาราศาสตร์เนาะ อ่ารัชกาลที่สี่นี่ก็ถือว่าเป็นบิดาแห่งดาราดาราศาสตร์ไทยใช่ไหมครับใช่ไหมเอ่ย ใครจำได้บ้างในวิชาวิทยาศาสตร์ถูกต้องไหมถ้ามาสเตอร์จะไม่ผิด
เขาเป็นบิดาแห่งวิชาวิทยา
อ่าใช่ไหมแห่งวิทยาศาสตร์เพราะว่าพระองค์มีความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์เนาะ อ่ะต่อมารัชกาลที่ห้าขอบคุณนะครับทาโร่โอเค ต่อมารัชกาลที่ห้านะครับก็เป็นคนที่มีความรอบรู้เช่นเดียวกันก็เป็นอ่าพระมหากษัตริย์อีกหนึ่งองค์เนาะที่รัชกาลที่สี่เนี่ย อืมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเสียงมาสเตอร์กระตุกไหมเอ่ย เมื่อกี้มันขึ้นเตือนว่า
กระตุกครับเออกระตุกฮะ
กระตุกเมื่อกี้มันกระตุกช่วงที่มาสเตอร์กำลังพูดว่าอะไรอยู่
ไอตรงที่มาสเตอร์พูดว่าเป็นบิดาแห่งวิชา มาสเตอร์ถามว่าใช่ใช่ไหมครับเป็น ให้ให้ให้ออกความเห็นแล้วแล้วก็กระตุก
อ่าโอเคโอเค โอเคครับทาโร่อ่ะโอเคครับขอบคุณนะครับอ่ะพูดใหม่เนาะพูดใหม่มันกลับมาลื่นแล้วเนาะเสียง
เลือก
โอเคอันนี้คือความสามารถความปรีชาสามารถของรัชกาลที่สี่เนาะเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษการติดต่อกับต่างประเทศแล้วก็เรื่องของการมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของดาราศาสตร์เนาะถึงว่าเป็นบิดาของวิชาวิทยาศาสตร์ได้ อ่าทีนี้กษัตริย์องค์ต่อมาหลังจากรัชกาลที่สี่เนาะก็คือรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความรอบรู้เนาะเพราะว่าพระองค์ก็เป็นองค์อ่าพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งที่ได้มีการไปติดอ่าเรียนใช่ไหม อ่ามีการช่วงที่รสี่ของราชนั้นนะก็มีการส่งพวกฝรั่งพวกอะไรมาสอนให้กับโอรสที่อยู่ใน อ่า ของในของพระองค์อ่าก็เลยทำให้ตัวของรห้าเองเนี่ยก็มีความรอบรู้ อ่าพอสมควรแล้วก็ อ่าลักษณะเด่นๆของพระองค์ในช่วงการปฏิรูปก็คือเรื่องของการเสด็จประพาสต่างประเทศใช่ไหมครับมีการไปเจริญสัมพันธไมตรีแล้วก็เอาเรื่องของ อ่า บีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเจริญพูดง่ายๆมาเตอร์คิดคำไม่ออกเมื่อกี้อ่ะเอาความเจริญของ ตะวันตกเนี่ยมาปรับใช้ในประเทศไทยเราเราก็จะเห็นว่ารอบตัวของประเทศไทยเราในกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นอ่าร่องรอยอารยธรรมที่ นำมาใช้จากชาติตะวันตกทางนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นตึกรางบ้านช่องต่างๆเรื่องของรถไฟเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มาจากในช่วงของรัชกาลที่ห้าทั้งสิ้นเลย อ่ะต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกแล้วก็เจ็ดนะครับในสมัยรัชกาลที่หกกับเจ็ดก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับ สักครู่นะครับมีแชทเข้ามา โอเคครับผม อ่ะ รัชกาลที่หกกับเจ็ดก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีการศึกษาเป็นอย่างดีเนาะเป็นโอรสในสมัยรัชกาลที่ห้าที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอ่าไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็มีเรื่องของอ่าแนวคิดต่างๆที่เอามาพัฒนาประเทศไทยของเราซึ่งถ้าเกิดกล่าวโดยรวมนะซึ่งถ้ากล่าวโดยรวมอ่าการมีผู้นำที่ดีก็คือตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมาเนี่ยถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยพระมหากษัตริย์โดยรวมเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความรอบรู้นะครับมีความรอบรู้มีความทันสมัยแล้วก็รู้ความเท่าทันของโลกอ่ะ ทำให้ทุกพระองค์เนี่ยเห็นความสำคัญที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปฏิรูปประเทศให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาทั้งมาจากภัยคุกคามตะวันตกหรือว่าต้องการปรับปรุงให้ประเทศเนี่ยมีความมั่นคงเนาะ ที่มันก็ส่งเสริมให้ในปัจจุบันของเราเนี่ยมีความเจริญต่อมาเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือปัจจัยแรกนะการมีผู้นำที่ดี ต่อมามาดูปัจจัยที่สอง อ่ะ ปัจจัยที่สองปัจจัยที่สองเดี๋ยวอันนี้มาสเตอร์พูดเสร็จมาสเตอร์จะสุ่มถามแล้วนะครับมาสเตอร์จะสุ่มถามแล้วนะ อ่ะโอเค ปัจจัยที่สองคือที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เราจะรู้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเนาะในอ่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมในแผ่นดินหลักหรือว่า mainland ของเราเนี่ยประเทศไทยอยู่ตรงกลางพอดีอ่ะ ระหว่างเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวกัมพูชาหรือว่าเวียดนามเนี่ยไทยเราอยู่ตรงกลางพอดีซึ่งไอตัวที่ตั้งภูมิศาสตร์ตรงเนี้ย ที่ตั้งภูมิศาสตร์ตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีในช่วงนั้นพอดีด้วยนะครับมันเป็นข้อดีในตอนนั้นพอดีเลยเพราะว่าประเทศไทยในตอนนั้นน่ะ อ่าเปรียบเสมือนกับสิ่งที่เรียกว่ารัฐกันชนนะครับ เปรียบเสมือนกับสิ่งที่เรียกว่ารัฐกันชนการที่เรามาอยู่ตรงกลางเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยกลายเป็นรัฐกันชนกันชนระหว่างสองชาติมหาอำนาจใหญ่ๆตอนนั้นก็คือ อ่าอังกฤษอ่ะอังกฤษเจ้าของอาณานิคมนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือว่าเมียนมา อ่าในรูปนะครับในรูปที่มาสเตอร์ได้แรงเงาไป อังกฤษเนาะ แล้วก็ฝรั่งเศสอ่ะเจ้าของอาณานิคมฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนาม เนี่ยไทยของเราอ่ะแล้วก็อังกฤษในภาคใต้ของเราด้วยเนาะ เนี่ยไทยของเราถูกรอบล้อมไปด้วยอ่าชาติมหาอำนาจมากๆในช่วงนั้นนะครับ ทำให้ไอตอนที่อ่าภูมิศาสตร์เราเนี่ยการที่เป็นรัฐกันชนเนี่ยมันช่วยป้องกันเนาะมันช่วยป้องกันไม่ให้ไอสองฝ่ายเนี่ยเข้ามา แสวงหาอำนาจกันเพราะว่า ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการมารุมมาตุ้มกันหรือว่าเกิดการปะทะกันแน่นอนไทยเราก็เลยกลายเป็นอ่ารัฐกันชนไปโดยปริยายแต่ถามว่าไทยเราเนี่ยมีการสูญเสียอะไรไหม อ่ะก็มีเนาะอย่างที่มาสเตอร์บอกไปแล้วก็สูญเสียดินแดนไปหลายส่วนด้วยเช่นกันถึงว่าเราจะอยู่มาได้อย่างนี้แล้วก็ในช่วงนั้นเราก็เสียดินแดนมากเช่นกันถึงว่าเราจะเป็นรัฐกันชนก็เถอะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสเตอร์พูดทวนใหม่เนาะก็คือสภาพภูมิศาสตร์เราเนี่ยเปรียบเสมือนรัฐกันชนมาทำให้สามารถอ่ะป้องกันไม่ให้ไอตัวสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยที่อยู่ขนานเราเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เข้ามา มันช่วยป้องกันให้สองฝ่ายเนี่ยเขาไม่ไม่ต้องเข้ามาเพราะว่าถ้าสองฝ่ายเข้ามาเนี่ยมันเกิดการปะทะแน่นอน เป็นการกั้นกลางระหว่างสองฝ่ายเนาะ โอเคครับมาสเตอร์ถามใครดี ทองครับทอง
ครับผม
อ่ะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ในสมัยนั้นของไทยเราเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรนะที่ทำให้สองฝ่ายเนี่ยไม่กล้าเข้ามา เปรียบเสมือนสิ่งที่เรียกอ่ะเราเรียกว่าอะไร เป็นรัฐอะไรเอ่ย
เอ่อ รัฐ รัฐกันชนครับ
อ่าโอเคครับถูกต้องรัฐกันชนนะครับรัฐกันชน อ่ะ โอเคครับอันนี้คือที่ตั้งภูมิศาสตร์ของเรา ต่อมาปัจจัยต่อมาที่ส่งเสริมทำให้การปฏิรูปแล้วก็การพัฒนาบ้านเมืองเป็นไปได้อย่าง เจริญรุ่งเรืองเนาะปัจจัยต่อมาเลยก็คือ อ่ะการดำเนินนโยบายทางต่างประเทศอันนี้คือปัจจัยที่สามนะครับ การดำเนินนโยบายทางต่างประเทศพระมหากษัตริย์ในช่วงนั้นก็มีความรอบรู้นะครับในเรื่องของภาษาเนาะเรื่องของการทูตอ่ะอย่างเช่นรัชกาลที่ห้าของเรารัชกาลที่ห้าก็มีการดำเนินนโยบายต่างประเทศ อ่ะ โดยการแสวงหาพันธมิตรใช่ไหมครับในช่วงนั้นอ่ะโดยในคราวที่เสด็จประพาสยุโรปในครั้งแรกเนี่ยในครั้งแรกที่พระองค์ไปรัสเซียเนี่ยก็มีการไปผูกมิตรกับรัสเซีย ผูกผูกมิตรกับรัสเซียกับพระเจ้าชานิโคลัสที่สองเนาะในรูปอย่างในรูปที่มาสเตอร์ได้ชี้ไปให้ดูเนาะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อ่ะไปผูกมิตรกับรัสเซีย เพื่อเป็นพันธมิตรระหว่างกันตอนนั้นรัสเซียก็เป็นอีกหนึ่งมหาอำนาจใหญ่เนาะการที่ไทยเราไปผูกมิตรกับตัวรัสเซียเนี่ยทำให้ไทยเราเนี่ยสามารถคานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสได้ อ่ะเพราะว่าเรามีแบ็คใหญ่คือรัสเซียตอนนั้น เราไปผูกพันธมิตรกับรัสเซียก็จะสามารถคานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสได้นั่นเอง ทำให้เราสามารถอ่าปฏิรูปบ้านเมืองเนาะแก้ไขบ้านเมืองได้อย่างราบรื่น มีแบ็คใหญ่มาช่วยดูแลเนาะเป็นพันธมิตรกันคือรัสเซีย สมัยพระเจ้าชานิโคลัสนะครับที่สอง อันนี้คือปัจจัยที่สามนะครับ แล้วการเสด็จประพาสเนี่ยมันจะมีอีกหลายครั้งเนาะมันจะมีอีกหลายครั้ง เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดมาสเตอร์จะสอนในประมาณคาบต่อไปหรือว่าไม่ก็อาทิตย์หน้าๆนี่แหละครับมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ลึกกว่านี้อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะเป็นเรื่องของปัจจัยเฉยปัจจัยที่ทำให้อ่า ช่วยส่งเสริมในการปฏิรูปอ่าการแก้ไข การปกครองต่างๆ มาดูปัจจัยสุดท้ายนะครับวันนี้เนื้อเรื่องเราไม่มีอะไรมาก ปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือปัจจัยที่สี่นะครับปัจจัยที่สี่ อันนี้มาสเตอร์ขออภัย เขียนเลขในสไลด์ผิดไปหน่อยลืมเปลี่ยนเลขครับขอโทษที อ่ะปัจจัยที่สี่นะครับปัจจัยสุดท้าย การสร้างความเจริญภายในแล้วก็การลดความขัดแย้ง การสร้างความเจริญภายในแล้วก็การลดความขัดแย้งในช่วงนั้นก็มีการพัฒนาบ้านเมืองให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นใช่ไหมมีการเอาอ่าวิอ่า เขาเรียกว่าอ่า สิ่งต่างๆอ่าของต่างชาติเนี่ยมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนหนทางบ้านเมืองอ่าการประปาไฟฟ้า อ่าระบบไปรษณีย์ระบบโทรเลขอะไรพวกนี้ที่มันเป็นเรื่องของ อ่าอิทธิพลจากต่างชาติทั้งนั้นเลยเอามาปรับใช้ทำให้ภายในเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเนาะต่างชาติมาเห็นก็รู้สึกว่าเออประเทศไทยมีความศิวิไลซ์อ่ะไม่ได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างที่คิดอ่ะแล้วก็ในสมัยนั้นก็ยังมีการยกเลิกธรรมเนียมเนาะที่ที่มันล้าสมัยอ่ะมีการยกเลิกธรรมเนียมที่ล้าสมัยเช่นการหมอบกราบการหมอบคลานอะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่จากการหมอบคลานก็เปลี่ยนเป็นการเดินเนาะเปลี่ยนการเป็นการเดินในตอนเข้าเฝ้าจากการหมอบกราบก็เปลี่ยนการอ่าก้มศีรษะหรือว่าถวายคำนับเนาะที่เราเห็นในปัจจุบัน ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีการอ่าปฏิรูปเรื่องของกฎหมายหรือว่าพวกศาลอะไรต่างๆให้มีความทันสมัย ให้ตะวันตกเนี่ยไม่เอามาเป็นข้ออ้างในการแทรกแซงแล้วก็ยึดครองไทยนะครับประมาณนี้ อันนี้คือปัจจัยทั้งหมดสี่ปัจจัยนะครับทุกคน เข้ากล้องเข้ากล้อง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์จะเข้าสู่ขั้นตอนสรุปเนาะเดี๋ยวมาสเตอร์จะถามอ่าเข้ากล้องว่า อ่าปัจจัยที่ส่งเสริมต่อความมั่นคงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองของไทยของไทยเราเนี่ยในช่วงปฏิรูปประเทศเนี่ย มีทั้งหมดกี่ปัจจัยครับข้ากล้อง
เอ่อสี่ปัจจัย
อ่ะสี่ปัจจัยได้แก่อะไรบ้าง
มีผู้นำดีครับ
อ่ามีผู้นำดีหนึ่งอันที่สอง
เอ่อที่ตั้งทางภูมิศาสตร์
อ่ามีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์แล้วก็อะไรอีก
การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดี
อ่าการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดีแล้วก็
แล้วก็ การสร้างความเจริญภายในและลดความขัดแย้งภายในครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับข้าวกล้องการสร้างความเจริญภายในแล้วก็การอ่าลดลดความขัดแย้งภายในอันนี้คือทั้งหมดสี่ปัจจัยที่เราได้เรียนกันวันนี้เนาะ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาที่เหลือ อ่ะมีใครจะสอบถามอะไรไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมของเรา อ่ะถ้าไม่มีมาสเตอร์จะไปดูกิจกรรมกันนะอ่าเราเหลือเวลาประมาณกี่นาทีเอ่ยแป๊บหนึ่งนะมาสเตอร์ขอดูตารางแป๊บหนึ่ง เหลืออีกยี่สิบห้านาทียี่สิบห้านาทีจะให้ทุกคนนะครับทำกิจกรรมในคาบอ่ะทำกิจกรรมในคาบไปเลยเป็นกิจกรรมที่สามเป็นการตอบคำถามแค่สามข้อเท่านั้นเป็นการตอบคำถามแค่สามข้อเท่านั้นทุกคนก็เตรียมสมุดหรือว่ากระดาษขึ้นมานะครับเตรียมสมุดแล้วก็กระดาษขึ้นมาในห้องนะในห้องสมุดแล้วก็กระดาษนะครับ เตรียมสมุดแล้วก็กระดาษขึ้นมาเขียนโจทย์นะครับเขียนโจทย์ตัวบรรจง อ่าตัวบรรจงทำงานให้เรียบร้อย โจทย์ของเราจะมีทั้งหมดสามข้อด้วยกัน ข้อแรกอ่าทั้งสามข้อนี้เป็นเรื่องที่มาสเตอร์พูดไปในคาบทั้งหมดเลย พูดไปในคาบทั้งหมดเลย อ่าเราจะตอบได้ถ้าเกิดเห็นโจทย์อาจจะตอบได้ในหนังสือเราก็เป็นเนื้อหาหน้าที่สามสิบหกใช่ไหมถึงสามสิบเจ็ดเท่านั้น อ่าข้อแรกก็ถามว่าประวัติศาสตร์ไทยสมัยปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาใดอ่าอันนี้มาสเตอร์ถามทาโร่ไปเนาะตั้งแต่ต้นคาบถ้าเกิดใครใครจำได้ก็จะตอบ อ่าคำถามข้อนี้ได้เลยเป็นช่วงเวลาประมาณไหน เราจะตอบแค่รัชกาลก็ได้แต่ว่ามาสเตอร์อ่าเพื่อความแบบ มีการขยายความก็เขียนไปว่าเออช่วงรัชกาลที่เท่านี้ถึงรัชกาลที่นี้เป็นช่วงประมาณก่อนเหตุการณ์อะไรอะไรประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆอันนี้คืออธิบายเนาะข้อสองปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยปรับปรุงแล้วก็การปฏิรูปประเทศเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างก็มีทั้งหมดสี่ปัจจัยที่มาสเตอร์ถามเข้ากล้องเมื่อกี้ใช่ไหมที่มาสเตอร์ถามเข้ากล้องเมื่อกี้ก็เขียนลงไปเลยทั้งสี่ปัจจัยแต่ว่า มาสเตอร์ไม่เอาเฉพาะหัวข้อนะไม่เอาแค่หัวข้อเขียนขยายความในแต่ละข้อด้วย เขียนขยายความพอให้ได้ใจความในแต่ละข้อด้วยนะครับเป็นการสรุปอ่ะเป็นการสรุปในรูปแบบที่เราเข้าใจอ่ะอย่างเช่นการมีผู้นำที่ดีเนี่ยเป็นยังไงอ่ะพระมหากษัตริย์ในช่วงนั้นเป็นยังไง ที่ตั้งภูมิศาสตร์เนี่ย อ่ามีอะไรที่เอื้ออำนวยกับเราตอนนั้นอ่ะการดำเนินการนโยบายต่างต่างประเทศเนี่ยมีลักษณะแบบไหนถึงทำให้ อ่าสามารถปฏิรูปได้แล้วก็ข้อสี่ก็คือการสร้างความเจริญภายในแล้วก็การลดความขัดแย้งภายในเนี่ยมีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายการปรับปรุงแล้วก็การปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยเนี่ยส่งผลต่อเรายังไง ส่งผลต่อเรายังไง อันแรกเนาะ เราต้องปรับปรุงเพราะว่าชาติตะวันตกใช่ไหมดังนั้นคำตอบอันแรกก็นั่นแหละมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าการป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกเข้ามาคุกคามใช่ไหม แล้วก็จะมีอันที่สองก็คือส่งผลต่อประเทศไทยก็คือส่งผลให้ความเจริญรุ่งเรืองในตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ย มีผลมาต่อประเทศไทยในปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะครับข้อสาม เป็นความคิดของเราเนาะป้องกันการแทรกแซงจากต่างชาติไม่ให้ต่างชาติเข้ามาคุกคามอ่ะเป็นการปูพื้นฐานสู่ความเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยในปัจจุบันอะไรประมาณนี้ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาสเตอร์เช็คคนอยู่ในนี้ก่อนนะ ในไลฟ์สดก่อนนะครับ ใครที่มาสเตอร์เรียกไม่ขานแสดงว่าไม่อยู่นะ เป็นการเช็คชื่อไปในตัวนะครับ อ่ะทาโร่ครับทาโร่
ครับมาสเตอร์
โอเคครับ เกตครับ เกต เกตอยู่ไหมครับ เกตอยู่ไหม นับหนึ่งถึงสามเกตไหม
ครับครับ
อ่ะโอเคครับผม อ่า เข้ากล้องครับ เข้ากล้อง
ครับ
นาเดียครับ นาเดีย
มาค่ะ
โอปอครับ
อยู่ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
อ่าครับผม เปรมครับ เปรม เปรมเปรม
มาครับ มาครับมาครับ
โอเคครับ ทองครับ ทอง
ครับผม
พงครับ พง
มาครับ
โอเคครับ อ่ะ เวลานี้ให้ทุกคนทำงานในห้องนะครับ เขียนโจทย์ลงไปในหนังสือเลย แล้วก็ตอบคำถาม ใครที่ไม่ทันเนาะ หรือว่าต้องการดูข้อมูลก็เปิดหนังสือหน้าที่ สามสิบหก ถึง สามสิบเจ็ด ประกอบในการตอบคำถามได้เลย มาสเตอร์ก็ไกด์ไปให้พอสมควรแล้วเนาะ ก็เขียนประมาณไหนประมาณนั้น เดี๋ยวระหว่างนี้มาสเตอร์จะเปิดไลฟ์ให้อ่ารอทุกคนระหว่างทำงานเนาะ เดี๋ยวท้ายคาบจะสร้างเป็นอัลบั้มนะครับ จะเป็นสร้างเป็นอัลบั้มแล้วก็อัพลงได้เลยนะครับ อย่าลืมกิจกรรมประวัติศาสตร์กิจกรรมที่สองเราด้วยนะ อ่า ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีใครส่งเลย กิจกรรม อ่า กิจกรรมที่สอง อันนี้ตอนนี้ อ่า ประวัติศาสตร์เราดำเนินการ อ่า กิจกรรมมาทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันแล้วนะครับ สาม กิจกรรมด้วยกัน ถ้าวันนี้เราทำในคาบเสร็จ ไอ้กิจกรรมที่สามเนี่ยก็คือมันจะพ้นไปเลย อ่า เราจะมีคะแนนเก็บในกิจกรรมที่สามไปเลย ก็จะไม่มีงานค้างในส่วนของกิจกรรมที่สามแล้ว มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ใช่งานงอกนั่นเองพูดง่ายๆ ทีนี้ให้ไปดูกิจกรรมที่สองกันด้วยนะ ของประวัติศาสตร์ ยังไม่ค่อยมีใครส่งมานะครับ ยังไม่ค่อยมีใครส่งมา แล้วก็กิจกรรมที่หนึ่งก็มีส่งมาแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น มีส่งมาแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น อย่าลืมไปเช็คดูกันด้วยนะ
กิจกรรมที่หนึ่งผมส่งยังอะครับกิจกรรมที่หนึ่งผมส่งยังอะครับ
หนึ่งเหรอ หนึ่ง ทาโร่ส่งแล้วครับ หนึ่งส่งแล้ว
ครับ
อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ขอดูแต่ละกิจกรรมก่อน เดี๋ยวมาสเตอร์จะพูดไปด้วยเนาะ ระหว่างเราที่เราฟังอยู่เราก็ทำงานไปเลยนะ ระหว่างที่ฟังอยู่ก็ทำงานไปเลยนะครับ โอเคครับ stream มาสเตอร์เหลืออีกสิบนาทีพอดี เดี๋ยวระหว่างนี้มาสเตอร์จะอยู่กับพวกเราไปด้วยนะ ประวัติศาสตร์มาสเตอร์ต้องมีการสั่งงานบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมกัน แล้วคะแนนเก็บมันยังไม่ค่อยมี อันนี้ใครส่งมาในในห้องใครส่งมา ในไลน์เหรอครับในห้อง ตอนเย็นนี้มาสเตอร์ต้องเห็นกิจกรรมที่สามอัพลงไปในอัลบั้มเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับ เหมือนกับที่เราทยอยส่งงานกันเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ถือว่าดีมากเลยที่เรา อ่าทยอยทำงานส่งให้มาสเตอร์สำหรับคนที่ติดศูนย์นะครับ ยังไม่มีใครเข้ากลุ่มเลยที่มาสเตอร์ส่ง คิว อาร์ Code ไป เดี๋ยวนะ ในกลุ่ม ตอนนี้ในกลุ่มมีแค่ อ่า อันนี้คือทับหนึ่งแค่คนเดียวเข้ามา ห้องเรายังไม่มีใครเข้ามาในกลุ่มเลยนะครับ วิชาสังคมนะ วิชาสังคม คนที่ติดศูนย์นะครับ อย่าลืม อ่า เอา คิว อาร์ Code ไป แอด เข้าไปในกลุ่มกันด้วยนะ วิชาสังคมนะครับ เฉพาะวิชาสังคม รูปแบบงานก็จะเป็นใบงานเก่าเรานั่นแหละครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคาบที่เราเคยทำกัน ถ้าเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งไฟล์ไปให้ทำ แล้วก็ส่งกันนะครับ ส่งเสร็จก็ทำการไปสอบอีกทีหนึ่ง ให้เราผ่าน ทีนี้ในเทอมสอง หลายคนก็ยังขาดงานอยู่เช่นเคย ก็ระวังที่จะติดศูนย์ติดรอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ คือเทอมสองลองไปดูในอัลบั้มดูนะครับ แต่ละอัลบั้มว่าเป็นยังไง แต่ละงานเนี่ยว่าเป็นยังไง แล้วก็ทยอยทำส่งกัน เราจะได้ไม่มีภาระกัน เดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตอ่าปิดคลิปก่อนนะครับ ปิดคลิปก่อนนะครับ ขออนุญาตพูดปิดคลิปนะ อ่าสวัสดีครับทุกคน